ข่าวด่วนครับทุกคน เกิดอะไรขึ้นครับ ผลคะแนนขวัญใจลูกทุ่งเน็ตเวิร์กเปลี่ยนนะครับ อุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงนำโด่งครับ ล่าสุดทุกคนเรียกได้ว่านะครับ ตอนนี้เนี่ยคะแนนของลูกทุ่งเน็ตเวิร์กได้มีการอัปเดตใหม่ๆสดๆกันเลยครับ จากเมื่อวานนี้เป็นคะแนนใช่ไหมครับ ตอนนี้เขาวัดกันเป็นเปอร์เซ็นต์แล้วนะครับ อุ๋งอิ๋งยังทิ้งห่างนะครับ ต้องบอกว่าทิ้งห่างเยอะมากๆ เดี๋ยววันนี้อุ้มอิ้มจะมาไล่ดูนะครับว่าใครคะแนนเท่าไหร่บ้างนะครับ น้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงเนี่ยอยู่ที่ สิบเจ็ดจุดห้าสามเปอร์เซ็นต์ นะครับ นุ่นดำดงเนี่ยอยู่ที่ หกจุดห้าเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็คุณไรอันนะครับอยู่ที่ ห้าจุดหกเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็ซีแกรมนะครับอยู่ที่ ห้าจุดหนึ่งแปด นะครับทุกคน แล้วก็อีกท่านหนึ่งครับคือคุณลีโอนะครับ สองจุดสาม นะครับ คุณนุกธนดล หนึ่งจุดสี่สี่ ครับ แล้วก็น้องนันอนันต์อยู่ที่ ศูนย์จุดเก้าสี่เปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็คุณเพชรคทาวุฒิ ศูนย์จุดแปดสามเปอร์เซ็นต์ นะฮะ แล้วก็น้องแอมชนทิชาอยู่ที่ ศูนย์จุดหกสองเปอร์เซ็นต์ แล้วก็คุณสอนรามน้ำเพชรนะครับอยู่ที่ ศูนย์จุดห้าสี่เปอร์เซ็นต์ ครับทุกคน เรียกได้ว่าอุ๋งอิ๋งเนี่ย โอ้โห ทิ้งห่างเลยอะ คือเกินครึ่ง เกินครึ่งนุ่นดำดงอีกนะครับ อ่า เกินครึ่งนุ่นดำดงอีกนะสำหรับผลคะแนนโหวตครับทุกคน อ่า ตอนนี้ก็คือแฟนๆเนี่ยเมื่อวานนี้ ยังทุ่มโหวตกันสุดฤทธิ์นะครับสำหรับแฟนๆของน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงครับทุกคนทีเนี้ย อ่า วันที่เดี๋ยวนะครับ เดี๋ยวอิมเข้าไปดูแป๊บหนึ่งนะครับ อันนี้เขาอัปเดตล่าสุดเนาะวันที่ สิบห้า พฤษภาคมนะครับ อัปเดตเมื่อสักครู่นี้เลยนะครับสำหรับ อ่า ลูกทุ่งเน็ตเวิร์ก นะครับทุกคน แล้วก็ ตอนนี้นะครับ อ่า เดี๋ยวนะครับ ตอนนี้เนาะเขายังเปิดโหวตอยู่นะครับทุกคนจนถึงวันที่ ยี่สิบ พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับ อ่า เขามีการนะครับร่วมสนุกศิลปินที่คุณชื่นชอบนะครับ โดยการสะสมการฟังลูกทุ่งเน็ตเวิร์กในแอปพลิเคชันนะครับ ลูกทุ่งเนาะ แล้วก็คะแนนสะสมเนี่ยฟังเนี่ยร้อยคะแนนเท่ากับหนึ่งโหวตนะครับ หนึ่งนาทีในการฟังเท่ากับหนึ่งแต้ม อ่า นะครับทุกคน พิเศษสำหรับผู้ลงทะเบียนกรอกใหม่ครบถ้วนนะครับ รับไปเลย หนึ่งพัน แต้ม โอ้โห ก็แปลว่านะครับ แฟนคลับเนาะของน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงเนี่ยก็ค่อนข้างไปดาวน์โหลดแอปพลิเคชันใช่ไหมเออนะครับเนาะทีนี้ก็เลยทำให้ยอดยอดสะสมคะแนนเนี่ยพุ่งกันเลยทีเดียวนะครับ แล้วก็น้องไรอันเนาะเขาได้มีการอัดคลิปวิดีโอขอบคุณแฟนคลับด้วยนะครับทุกคนที่ร่วมกันโหวตนะครับให้กับน้องเขานั่นเองครับทุกคนเนาะก็ขอให้ทุกคนเนาะได้คะแนนปังๆ ซึ่งไรอันเนี่ยเพิ่งอัพคลิปวันนี้นะทุกคนแม่ๆเขาก็อาจจะเพิ่งทราบวันนี้แล้วก็แห่กันโหวตวันนี้ เพราะฉะนั้นแล้วเราก็อย่าเพิ่งชะล่าใจนะครับในการเขาเรียกว่าอะไรในการโหวตครับทุกคนก็เข้าไปโหวตเรื่อยๆนะเข้าไปโหวตเรื่อยๆสำหรับใครที่ยังไม่ได้โหวตแล้วก็ วันนี้ ก็ถือได้ว่ามีคนทักมาหาอุ้มอิ้มข่าวกระแสเยอะเช่นเดียวกัน นะครับ วันนี้นะครับก็มีเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ มีแฟนๆเนี่ยเข้ามาถามอุ้มอิ้มเหมือนกันว่าโหลดยังไงคะ นะครับว่าโหลดยังไงคะอุ้มอิ้มนะครับเนาะอ่าอุ้มอิ้มก็ได้มีการอ่าเขาเรียกว่าอะไรบอกกติกาไปแล้วนะครับทุกคนกับแฟนๆเนาะบางทีอุ้มอิ้มไม่ได้อ่านนะครับก็อ่าฝากทุกคนเนี่ยคือทักมาเรื่อยๆเลยแบบส่งสติ๊กเกอร์มาเรื่อยๆเลยเดี๋ยวมันจะเด้งแจ้งเตือนเองเพราะว่ามันไปอยู่ในกล่องข้อความสแปมนะครับเดี๋ยวอุ้มอิ้มจะทยอยเข้าไปดูเรื่อยๆก็แล้วกันนะครับทุกคนเนาะสำหรับคนที่ไม่รู้จริงๆว่าโหวตยังไงอะไรอย่างเงี้ยนะครับทุกคนสำหรับพ่อๆแม่ๆเนาะ อ่ะก็ดีใจกับอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงด้วยถือว่าคะแนนนำห่างมากๆครับทุกคนนะครับห่างมากเลยแหละอ่ะเท่าที่อิมได้เข้าไปดูเนาะห่างมากแล้วก็เขาต้องแบบทุ่มกันจริงๆอ่ะทุกคนเขาต้องแบบ รวมตัวกันจริงๆสำหรับแฟนคลับของท่านอื่นนะครับเหมือน เอฟ ซี อุ๋งอิ๋งเนี่ยคือเขา รวมตัวแล้วก็คนใหม่ๆที่เขายังไม่เคยโหวตเขาก็โหวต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 ช่วยกันโหวตโหวตบางคนมีโทรศัพท์ สองสาม เครื่องก็โหวตโหวตโหวตอย่างเงี้ยนะครับอ่ะใครที่โหวตให้กับน้องแล้วคอมเมนต์มาหน่อยนะครับนะคอมเมนต์มาหน่อยคนละหนึ่งคอมเมนต์นะครับหรือว่าใครที่โหวตไม่เป็นคอมเมนต์ไว้เลยเดี๋ยวอิมก็จะมี พี่ๆเนาะที่เขาแบบส่งคลิปวิดีโอที่แบบว่ามีเป็นตัวอย่างอะที่เขามีการโหวตอะไรแบบนี้ให้ทุกคนดูอยู่ก็สามารถคอมเมนต์มาได้ถ้าคอมเมนต์ไม่เป็นก็บอกว่าขอวิธีการโหวตหน่อยค่ะคอมเมนต์มาได้เลยเดี๋ยวเดี๋ยวจะมีทีมเนาะส่ง ส่งลิงก์ในการเป็นตัวอย่างในการโหวตให้ก็แล้วกันนะครับทุกคนนะ นะครับเดี๋ยวอุ้มอิมให้ทุกคนเนาะไปฟังเสียงน้องไรอันนิดนึงนะครับ น้องไรอันเขาก็ได้มีการออกมานะครับฝากพ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี แฟนคลับเนาะเมื่อเช้านี้ นะครับสำหรับเมื่อเช้านี้นะครับอ่าเดี๋ยวไปฟังกันสักนิดนึงนะฮะ
ขวัญใจลูกทุ่งเน็ตเวิร์ก สองพันยี่สิบสี่ ได้เลยนะครับ แล้วก็อย่าลืมให้กำลังใจผมด้วยนะครับ แล้วก็สามารถนะฮะร่วมโหวตกันได้เลยนะครับ ตั้งแต่วันนี้ถึงวันที่ ยี่สิบ พฤษภาคมนี้ครับ ร่วมโหวตตั้งแต่วันนี้นะครับ ถึงวันที่ ยี่สิบ พฤษภาคมนี้ครับ ทางแอปพลิเคชันนะฮะลูกทุ่งเน็ตเวิร์กเท่านั้นนะครับ ส่งคะแนนโหวตมากันเยอะๆนะครับ
อ่าอันนี้เป็นน้องไรอันนะครับทุกคนตอนนี้เขาเริ่มโปรโมทกันแล้วนะครับแต่ว่าน้องอุ๋งอิงไม่เป็นไรน้องอุ๋งอิงพ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี แฟนคลับ แน่นอยู่แล้วไม่เป็นไรคือตอนนี้คือน้องคะแนนนำห่างมากนะครับทุกคนเนาะคะแนนนำแบบว่าโอ้โห สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ขึ้นไป สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ น่ะทุกคนคิดดูสินะครับในขณะที่คนอื่นเขายังเป็นตัวเลขเดียวอยู่นะครับ ของนุ่นเนี่ยยังอยู่หกอยู่เลยอะห่างจากอุ๋งอิงเนี่ย สิบสองเปอร์เซ็นต์ น่ะ ใช่ไหม อ๋อ สิบ สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ นะเกือบ สิบสองเปอร์เซ็นต์ นู่นแหละนะครับ นะก็ถือว่าอุ๋งอิงมาแรงมากทุกคนมาแรงมากกระแสแรงดีไม่มีตกแล้วก็รางวัลปีนี้เนี่ยสวยด้วยครับทุกคนเนาะเป็นรางวัลสีดำแดงขาวนะครับทุกคนเป็นรางวัลแบบสวยมากปีที่แล้วอุ๋งอิงก็ได้รับรางวัลนี้แต่ว่าแบบเหมือนกับว่ามีองค์กรเขาเอามาให้ถึงที่เลยนะครับทุกคน นะก็เป็นกำลังใจให้นะครับก็ขอให้น้อง ปังๆแบบนี้ตลอดไปแล้วก็มีรางวัลไหนนะครับเชื่อว่าแฟนคลับเนี่ยไม่พลาดแน่นอนเนาะที่จะมาช่วยกันโหวตนะครับให้กับน้องเหมือนเหมือนรางวัลนี้ครับทุกคนเนาะเป็นขวัญใจลูกทุ่งเน็ตเวิร์กนะครับนะเป็นกำลังใจให้กับน้องก็แล้วกันนะครับ อ่ะแล้วก็สำหรับข่าวนะครับก่อนหน้านี้น้องอิมได้มีการลงข่าวคุณครูหมอนอิงไปนะครับก็ฝากทุกคนเข้าไปกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครูหมอนอิงเนี่ย ขอบคุณอุ๋งอิงนะครับทุกคนตอนนี้คนมาแสดงความคิดเห็นกันเยอะมากๆนะครับเนาะมีเงินเก็บเพราะอุ๋งอิงนะอิมก็ได้มีการพาดหัวข่าวไปนะครับสุดยอดมากนะครับสำหรับคุณครูหมอนอิงก็ออกมาขอบคุณทั้งบอสโจซอนุชนะครับออกมาขอบคุณพ่อเอกแม่หน่อยนะครับคนที่มอบโอกาสนะครับให้กับครูหมอนอิงนั่นเองครับทุกคนก็ถือว่าน่ารักสุดๆนะครับสำหรับคุณครูหมอนอิงของเรานะครับ อ่ะโอเคนะครับทุกคนสำหรับคลิปนี้นะครับใครที่ยังไม่ได้โหวตอย่างที่บอกว่าคอมเมนต์มาได้เลยนะครับเดี๋ยวอิมจะส่งลิงก์ให้แล้วก็ใครที่โหวตแล้วคอมเมนต์มาหน่อยเราอยากรู้ว่าใครกันบ้างที่ดูในช่องอุ้มอิ่มข่าวกระแสเนี่ยแล้วโหวตให้กับน้องนะครับก็สามารถคอมเมนต์มาได้เลย นะครับโอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ไปแล้วนะครับรักทุกคนนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้อุ้มอิ่มนะครับ